เห็นบ่
ตัดต้นพันธุ์สุพรรณบุรี50ครับวันนี้ ก็มีตัดต้นพันธุ์หลายอย่างนะครับวันนี้มี อ้อยดำไต้หวันมีสุพรรณ50มี สิงคโปร์โบราณ สายน้ำผึ้ง RK03 วันนี้วันอากาศหนาวเป็นวันที่2แล้วนะครับ หนาวมา2คืนแล้ว บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับก็ ที่ร้อยเอ็ดอากาศเย็นแล้วครับเย็นสบายเลยแหละ ตื่นเช้ามาก็ ออกมาก็อากาศเย็นนะออกมาเมื่อเช้าผมออกมาสวน7 โมงเช้า ก็มาตัดอ้อย ตัดท่อนพันธุ์นะครับ วันนี้ว่าจะเอา รถไป ล้าง พรุ่งนี้ก็ต้องตัดอ้อยส่งเขาอีก ส่งพี่ที่คั้นน้ำอ้อยขายนะฮะ300 โล สองท่อนมั่งสามท่อนเอ้ยสาม สองข้อตามมั่งสามข้อตามมั่งแล้วแต่ความยาวของ ท่อนนะส่วนใหญ่จะสาม สองบ้างสามบ้าง ท่อนละ4 บาทนะครับ ไม่รวมแถม ถ้าเผลอแถมไปมันก็ไม่ใช่ท่อน4 บาทหรอก <laughs> มันก็จะถูกกว่านั้น เผื่อปลูกไม่ติดปลูกไม่ เป็นไม่ได้ผลอะไรเงี้ยก็ ไป เรียบร้อย จะมีอ้อยไอ้ อ้อยที่ผมเอาไปแช่น้ำอยู่ครับพวกอ้อย ก็พวกดำไต้หวัน พวกอะไรพวกนี้ ไปแช่น้ำไว้อยู่ เดี๋ยวจะต้องไปยกมา เดี๋ยวยกดูก่อน อากาศหนาวครับมันเป็น บรรยากาศหน้าหนาวแล้วมาตามเถียงไร่เถียงนามันดีมากเลยนะครับ ลมเย็นๆโชยๆโอ้ย อันนี้ เนี่ยท่อนพันธุ์พวกอ้อย ผมตัดก่อนเมื่อเช้าแล้วก็ผมแช่น้ำไว้ เดี๋ยวจะกลับไป เช็ดให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวแพ็ค มีอยู่ในนั้นก็มียังไม่หมดเลย เดี๋ยวไปแพ็คส่งครับ ทำให้ไวครับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะต้องไป เอารถไปล้างอาชีพซะหน่อย สุดๆครับรถ ไม่ได้ล้างมาหลายเดือนแล้ว ดูดฝุ่นข้างในครับ มันรกจริงๆหลายเดือนแล้ว จะล้างเองก็เจ็บเอวครับเจ็บ เอว เจ็บเอวเจ็บหลังยก ของ เดี๋ยว เก็บใส่ไปส่งเขาละแพ็ค นี่ครับบรรยากาศ นี่อ้อยตอสองนะครับ อ้อยตอสองอ้อยสุพรรณบุรี50ตอสอง มีแปลงหญ้าแปลงมันแปลงตะไคร้ แปลงอ้อยหลากหลายพันธุ์แล้วก็อ้อยสีสำโรงฝั่งนู้น อันต้นรกๆนี่เดี๋ยว จะพยายามหาอ้อยอย่างอื่นมาเสริมมาปลูกไปเรื่อยๆนะ เน้นอ้อยกินอ้อยคั้นน้ำนะครับ อันไหนที่อร่อยก็เอามา อันที่กินแล้วไม่อร่อยก็ มีไว้สักกอสองกอพอ เอาคำว่าอร่อยคืออร่อยของผมคำว่าไม่อร่อยคือไม่อร่อยของผมนะครับแต่อาจจะอร่อยของคนอื่นก็ได้อย่างเงี้ย อะไรที่ผมชอบผมก็จะมาปลูกไว้ อย่างคลิปวันนั้นที่ผมถ่ายไปนั่นแหละอันนั้นที่ว่าผมชอบผมก็จะมาปลูกไว้11 12สายพันธุ์ตอนนี้ผมมีประมาณ20ได้ไหม น่าจะ20น่าจะ20สายพันธุ์แล้วอ้อยที่สวนนะครับ ประมาณ20สายพันธุ์ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำกลับบ้านแพ็คส่ง กับกินข้าว ก็ขอให้ใครขายน้ำอ้อยวันนี้ก็ขอให้ มันหมานนะครับมันหมาน ขายดีขายดีนะครับฝนไม่มีแล้วแหละอารมณ์หนาวมาแล้ว ก็ช่วงบ่ายๆกลางวันมันก็จะร้อนนะครับถ้าอยู่กลางแดด ถ้าอยู่ ข้างถนนอะไรเงี้ยจอดขายน่าจะโอเคนะผมว่าน่าจะโอเค ตลาดนัดก็เริ่มเปิดแล้วอะไรเงี้ยก็ น่าจะพอได้ขายนะครับ สู้ๆครับสู้ๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ